สักครู่นะคะ เรียนท่านคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒินะคะ ดิฉันนางสาวพิลาวรรณ สะอวยสะพุนะคะ ผู้นำเสนอโครงร่างวิทยานิพนธ์นะคะ ได้รับ การ อาจารย์ รองศาสตราจารย์จตุรงค์นะคะท่านศิรกุลเป็นอาจารย์ที่ปรึกษาวิทยานิพนธ์นะคะ วันนี้ขอนำเสนอวิทยานิพนธ์ในเรื่องของการประเมินโครงการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนนะคะ โดยใช้รูปแบบ CPS Model นะคะของโรงเรียนวัดโพงามนะคะสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลพบุรีเขต2นะคะ ต้องกล่าวก่อนว่า โรงเรียนของโรงเรียนวัดโพงามเนี่ยค่ะอยู่ในเขตอำเภอชัยบาดาลชื่อก็บอกแล้วว่าชัยบาดาล ดังนั้นปัญหาที่เกิดนะคะก็คือปัญหาน้ำท่วม ซึ่งปัญหาน้ำท่วมเนี่ยมีในทุกๆปีนะคะ อันนี้เป็นปัญหาอย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นนะคะ ปัญหาน้ำท่วมเนี่ย มีทุกปีแล้วนอกจากนี้นะคะ ไม่ได้ท่วมแค่ เล็กน้อยนะคะ แต่ ขออนุญาตเขาดีไม่ถนัด <laughs> แต่คือท่วมประมาณนี้เลยท่วมหนักมาก ดังนั้นคนที่เดือดร้อนก็คือนักเรียนนะคะ ไม่ใช่แค่นักเรียนผู้ปกครองส่วนใหญ่ด้วยนะคะ อันนี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในปีพ.ศ. 2564 ที่ผ่านมานะคะ ปี 64 เนี่ยท่วม 2 ครั้งนะคะ อันนี้ครั้งที่ 1 นะคะ ปี 65หลังจากปี 64 ผ่านไปเนี่ยค่ะ เราก็ระดมทุนช่วยเหลือทั้งนักเรียนช่วยเหลือทั้งโรงเรียนนะคะ พอรั้วมันพังก็ต้องมีรั้วเพราะว่านักเรียนก็ต้องการความปลอดภัยนะคะ เพราะว่ามันอยู่ใกล้ถนน พอมีเราก็ต้องทำรั้วค่ะ ต่อให้เราทำรั้วเนี่ยมันก็ยังจะท่วมเหมือนเดิมทุกปี อันนี้คือเหตุการณ์ที่เกิดในปี 65 นะคะ เราก็เลยเปลี่ยนรั้วจากรั้วที่เป็นรั้วปูนนะคะเป็นรั้วต้นไทรเพื่อลดการกระแทกของน้ำ ที่จะเข้าไปพังอาคาร นะคะ อันนี้คือปัญหาที่เกิดขึ้นคือที่มาของปัญหานะคะ นอกจากนี้ค่ะ โรงเรียนโพงามเนี่ย มีปัญหาในด้านนี้แล้วนะคะ นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เราเนี่ยไม่ใช่จะระดมทุนช่วยแค่โรงเรียนนะคะ เรานำทุนตัวนี้ ไปช่วยผู้ปกครองแล้วก็นักเรียนด้วย เพราะว่านอกจากเราลำบากเขาก็ลำบากเช่นกัน โรงเรียนท่วมเขาก็ท่วม นะคะ เด็กที่นี่เนี่ย ถ้าได้ยินประกาศว่า ให้ยกของขึ้นที่สูงต่อให้คุณมา8 โมงแล้ว9 โมงประกาศเราก็ต้องไป ดังนั้นช่วงเดือนนี้ค่ะเดือนกันยาเนี่ยเลยค่ะ คุณครูทุกคนเนี่ยจะต้องมีภารกิจก็คือเก็บของขึ้นที่สูง นะคะ เพื่อลดภาระค่าใช้จ่ายในการของเสียหายนะคะ ทีนี้ นักเรียนก็เช่นกันนะคะ ก่อนแต่ชาวบ้านน่ารักมากนะคะ ก่อนที่เขาเนี่ยจะไปยกของเขาเขาจะมาส่วนรวมก่อนมาที่เรา มาช่วยเรายกของทุกอย่างก่อน แล้วเขาจะไปเก็บที่บ้านเขา นะคะ อันนี้คือน่ารักมาก ท่านอาจารย์ก็น่าจะรู้ที่บัวชุมเนาะก็จะท่วมเหมือนกัน ปีที่แล้วหนักมากพายเรือออกมานะคะ แต่เราก็คือ ช่วยเหลือไม่ใช่แค่ด้านอุทกภัย ด้านความปลอดภัย เรายังช่วยเหลือในการส่งเสริมความเสมอภาค ไม่ว่าคุณจะเป็น LGBTQ ผู้หญิงผู้ชายเพศไหนไม่ว่ากัน เราส่งเสริมในทุกๆอย่างที่เราจะส่งเสริมได้นะคะ เป็นอีกส่วนหนึ่งของระบบดูแลช่วยเหลือ นะคะ นี่แหละค่ะเป็นเหตุผลที่ว่า ทำไมคุณถึงทำโครงการทำไมถึงคุณอยากจะประเมินโครงการนี้ เนื่องจากโครงการนี้ค่ะ อยู่กับโรงเรียนมานานมากแล้ว แต่ ที่เราทำประเมินโครงการหรือสรุปโครงการในทุกๆปีค่ะ เราทำแบบขออนุญาตพูดเนาะแบบขอไปที เพราะคุณครูมีเอกสารเยอะ ดังนั้นบุคคลที่ทำงานเนี้ยอะถึงเวลาส่งเอกสารสรุปโครงการปุ๊บ ฉันทำยังไงก็ได้ให้มันเสร็จ ฉันทำยังไงก็ได้ให้มันทันเวลา ไม่มีใครหรอกค่ะที่จะมานั่งประเมินว่า เอ๊ะ บริบทโรงเรียนเราปีนี้มันเป็นยังไง มันเปลี่ยนไปจากเดิมไหม หรือเหมือนเดิมหรือเปล่า ไอ้ที่ทำมาอยู่แล้วอะเฮ้ยมันดี แต่มันมีทางที่มันจะดีกว่านี้ไหม เราไม่มีใครมานั่งประเมินหรอกค่ะว่าจะเป็นยังไงต่อ เราขอแค่อะสรุปจบก็คือจบในปีการศึกษานี้ภาคการศึกษานี้ ปีหน้าคุณก็รันโครงการใหม่ เหมือนเดิม เหมือนทุกปีที่ผ่านมา หนูพูดได้เลยว่าทุกโรงเรียนเนี่ยแทบจะไม่มีการ ไปศึกษาจริงๆเลยว่าบริบทวัตถุประสงค์ หรือนักเรียนที่รับความช่วยเหลือเนี่ย เขามีผลกระทบอะไรบ้าง ซึ่งผลกระทบเนี่ยมันก็มีทั้งด้านดีและไม่ดี ซึ่งเดี๋ยวนี้สิทธิคุ้มครองเด็กอะค่ะ มันมีเยอะเนาะบางครั้งเราโพสต์ขอความช่วยเหลือ เราต้องขออนุญาตผู้ปกครองก่อนว่ายินยอมหรือไม่ยินยอม ถูกไหมคะ มันไม่ได้เหมือนสมัยก่อนที่ว่า ฉันอยากช่วยเหลือฉันทำได้เลย ไม่ใช่ค่ะ เราต้องเข้าพบผู้ขอโทษค่ะ พบผู้ปกครองก่อนว่าคุณแม่ยินดีเปิดเผยไหมคะ หนูต้องการช่วยเหลือ เนาะอันนี้ค่ะ มันก็คือเป็นส่วนหนึ่งของระบบดูแลช่วยเหลือ ซึ่ง เราทำไปเพื่ออะไร เราทำไปเพื่อประเมินว่า โรงเรียนวัดโพงามของเราเนี่ยค่ะ ที่อยู่ในเขตเนี้ย มันดีหรือยังในโครงการนี้ ถ้ามันดีมันดีแบบไหน ซึ่งที่ผ่านมามีการประเมินโครงการไหมมีการรายงานไหมมี แต่ไม่ได้ลึกซึ้งถึงขั้น เอาCPS โมเดลไปจับ 2 เพื่อศึกษาแนวทางนะคะ การส่งเสริม ถามว่าที่มีอยู่มันดีไหมมันดีค่ะ แต่มันมีโอกาสที่มันจะดีกว่านี้มากไหม ซึ่งหนูคิดว่ามันมีโอกาสที่มันจะพัฒนาไปได้ไกลกว่านี้ดีกว่านี้ หนูจะคิดว่าถ้าเราทำโครงการนี้ เราประเมินโครงการแล้วมันดี แนวทางไหนบ้างที่เราจะทำให้มันดีกว่าเดิม ซึ่งเราทำมาปุ๊บเราจะต้องมีสารสนเทศส่วนหนึ่ง ถึงเราจะไม่เป็นผู้ตัดสินใจว่าโครงการนี้จะได้อยู่ต่อหรือจะไม่อยู่ต่อ แต่อย่าลืมว่าเราก็คือเป็นส่วนหนึ่งในการรวบรวมเอกสาร รวบรวมข้อมูลสารสนเทศ เพื่อเป็นสิ่งในการตัดสินใจว่าโครงการนี้ควรอยู่ต่อหรือควรยุบลงไป นะคะมีผลในการตัดสินใจของผู้อำนวยการ ซึ่ง ในระบบของเราเนี่ยค่ะเป็นประชาธิปไตยเนาะ ข้อมูลที่เราได้มาเนี่ยไม่ใช่แค่ผู้อำนวยการเท่านั้นที่เป็นฝ่ายตัดสิน อย่าลืมว่าคณะครูทุกท่านนะคะก็มีส่วนร่วมในการตัดสินในโครงการด้วย นะคะจึงมีการประเมินโครงการนี้ขึ้นมาค่ะ ความสำคัญของการวิจัยนะคะคือ นักเรียนทุกคนในโรงเรียนนะคะได้รับการช่วยเหลืออยู่แล้วแต่เราก็ต้องเลือกเคสว่าเคสไหนเนี่ยต้องช่วยเหลือก่อน นะคะหรือเคสไหนต้องส่งเสริมทางไหนก่อน นะคะสองก็คือมีข้อมูลสารสนเทศนะคะ พอเราทำในโครงการตรงนี้เราต้องมีข้อมูลสารสนเทศว่า เด็กชายไก่ได้รับทุนอะไรบ้าง เพื่อ กระจายทุนนะคะออกไปให้นักเรียนที่ได้เนี่ยครบทุกคนหรือ กระจายทุนออกไปให้ได้มากที่สุดนะคะสามนะคะก็คือเพื่อให้นักเรียนเนี่ยมี คุณลักษณะวัตถุประสงค์นะคะตรงกับหลักสูตรนะคะที่หรือคุณภาพที่มีกำหนดไว้นะคะตามสมรรถนะ ขอบเขตการวิจัยก็คือเป็นการวิจัยโดยการใช้รูปแบบของ CPS Model เนาะก็จะมีการประเมิน4ด้านก็คือด้านบริบทด้านปัจจัยเบื้องต้นด้านกระบวนการและด้านผลผลิตนะคะด้านบริบทก็คือบริบทของโรงเรียนเนี่ยต้องกล่าวก่อนว่าโรงเรียนวัดโพงามนะคะ มันเป็นโรงเรียนที่เหมือนย้อนแย้งนะคะหนึ่งชาวบ้านช่วยกันดีค่ะแต่ที่ย้อนแย้งอย่างหนึ่งคือ ความรุนแรงทางการเมืองมันยังมีอยู่ ทั้งอบต.แล้วก็ ฝั่งคณะกรรมการเนี่ยด้วยความที่มันมีความย้อนแย้งอยู่ดังนั้นนะคะ การที่โรงเรียนจะเข้าไปหาอบต.เนี่ย หรืออบต.จะเข้ามาทางโรงเรียนเนี่ยค่ะมันเป็นเรื่องยากนิดนึงรวมไปถึงว่าผู้ปกครองก็มีผลต่อการตัดสินใจของผู้เรียนในการที่จะเข้ามาอยู่ในโรงเรียนตรงนี้ดังนั้นเราดูแลช่วยเหลือนะคะเราไม่ได้เลือกว่า คุณอยู่ฝั่งอบต.เราจะไม่ช่วยคุณอยู่ฝั่งคณะกรรมการสถานศึกษาเราจะไม่ช่วยไม่ค่ะเราไม่ได้เลือกเราช่วยทุกคนดังนั้นบริบทตรงนี้เราก็ต้องเข้าใจก่อนว่ามันเป็นแบบนี้ดังนั้นการที่เราจะช่วยเหลือเราก็ต้องดูบริบทเหมือนกันว่าเราจะเข้าไปมีส่วนร่วมได้มากน้อยแค่ไหนในการตัดสิน ใจที่จะช่วยเหลือในตรงนั้นสองค่ะบริบทของนักเรียนตรงนี้คือส่วนใหญ่ 80% เนี่ยค่ะ อยู่กับตายาย นะคะไม่ได้อยู่กับพ่อแม่ดังนั้นบริบทอย่างหนึ่งคือเด็กทุกคนนะคะ เขาอยากได้รับความสนใจ อยากได้รับการเอาใจใส่นะคะอย่างเช่นขอยกตัวอย่างหนึ่งครอบครัวเนาะครอบครัวนี้มีตาค่ะชื่อตาเขียด ตาเขียดมีหลานทั้งหมด4คนชื่อเจ้า ปั๊บ เจ้าปอนเจ้าปิ๊กแล้วก็เจ้าปาย ซึ่ง4คนนี้ก็คนละพ่อ ดังนั้นนะคะเด็ก4คนนี้ เขาจะมีความไม่เข้าใจในครอบครัวเขาอยู่เหมือนกัน นี่ก็คือเป็นอีกหนึ่งเหตุผล อีกหนึ่งบริบทที่เราต้องเข้าไปดูแลแล้วก็ช่วยเหลือ ซึ่งถามว่ามีใครเข้าไปพิจารณาจริงๆไหมว่าบริบทมันเป็นแบบนี้แทบจะไม่มีเลย นี่แหละค่ะคือเหตุผลในการทำการประเมินโครงการของเรานะคะ เรื่องปัจจัยเบื้องต้นนะคะ แล้วก็กระบวนการ ซึ่งกระบวนการตรงนี้ถามว่าเรามีการทำเป็นกระบวนการไหมมีอยู่แล้วค่ะ 1ครูประจำชั้น รู้จักนักเรียนรายบุคคล ส่งต่ออะไรยังไง คือเรารู้เพียงแต่ว่า บางครั้งอะค่ะ ครอบครัวมันอยู่ไกลมากๆ เหมือน เด็กประจำชั้นหนูอยู่ไกลมาก อยู่ที่เขาสมโพธิซึ่งไฟฟ้าไม่มี ค่ะ แล้วหนูจะต้องถ้าไปคือต้องไปกลางวันเท่านั้น ค่ำมืดดึกดื่นห้ามไป หลุมบ่อ คือถ้าวันไหนฝนตกไม่ต้องถามว่าเขาจะมาโรงเรียนไหม ไม่มาแน่นอน เพราะออกจากไร่ไม่ได้ นี่คืออีกหนึ่งเหตุผลในเรื่องของกระบวนการ เราต้องมีการส่งต่อ ต้องมีการหลายๆอย่างเกิดขึ้นนะคะ ด้านผลผลิตนะคะ ด้านตรงนี้ หลัง เราเนี่ยส่งต่อนักเรียนไปให้ โรงเรียนถัดไปเนาะ ขออนุญาตพูดคำนี้นะคะ เพราะว่าเราเป็นโรงเรียนขยายโอกาส มีถึงแค่ม.3 ดังนั้นเด็กจะต่อม.4 ม.5 ม.6 เนี่ยจะต้อง ไปที่โรงเรียนชัยบาดาล โรงเรียนเกาะลัง ซึ่ง กระบวนการเหล่านี้ค่ะ เราต้องมีการแนะแนวเข้ามาร่วมช่วยเหลือเนาะ เป็นการส่งต่อไปภายนอกค่ะ ขอบเขตอีกส่วนหนึ่งในการทำรายงานของทำการวิจัยของเรานะคะ การประเมินโครงการเนี่ย โดยใช้รูปแบบ CBS Model นะคะ เรารู้กระบวนการรู้อะไรมาแล้ว ทีเนี้ยผู้ที่จะมาประเมินโครงการเรานะคะ ผู้ที่จะมาให้ข้อมูลเราก็ต้องเป็นคนที่อยู่ในโครงการ ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในโครงการในโรงเรียนของเรานะคะ ก็คือหนึ่งเลยค่ะ คณะกรรมการดูแลช่วยเหลือนักเรียนของโรงเรียนภูงาม อันนี้เป็นการเลือกแบบเจาะจงนะคะ เพราะว่าโรงเรียนของเราเนี่ย เป็นโรงเรียน ขนาดเล็กนะคะ ก็เลยเป็นการเลือกแบบเจาะจง เพราะว่าประชากรน้อยก็สามารถทำได้นะคะ ก็จะมีคณะกรรมการเนี่ยประมาณ 15 คนนะคะ เครือข่ายผู้ปกครอง 58 คน อันนี้ เป็นเครือข่ายของผู้ปกครองทุกคนของนักเรียนในชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นนะคะ แล้วก็ตัวนักเรียนเองนะคะ ในชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน 58 คนค่ะ อีกขอบเขตหนึ่งคือผู้ทรงคุณวุฒินะคะ ตัวนี้ผู้ทรงคุณวุฒิเนี่ยหนูใช้เป็นผู้ทรงคุณวุฒิที่เป็นผู้บริหารสถานศึกษานะคะ ที่มีประสบการณ์ในการทำงาน เกี่ยวกับ โครงการระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนที่ดีเด่น 2 ท่านนะคะ ถ้าในลพบุรีเขต 2 ก็จะมีท่านผอ.เสน่ห์เอื้อสลุงนะคะ แล้วก็ตอนนี้คนหนึ่งคือผอ.ธรรมนูญหงคำดีนะคะ ท่านกำลังส่ง ส่งรางวัลพระฤหัสบดีในเรื่องของการระบบดูแลช่วยเหลืออยู่นะคะ ที่จะสามารถให้ข้อมูลในเรื่องนี้ได้นะคะสองนะคะเจ้าหน้าที่ในการดูแลเนี่ยในขอโทษค่ะเจ้าหน้าที่ในเขตที่จะดูแลเรื่องนี้ ส่วนใหญ่เนี่ยเขต2เนี่ยนอกจากมีเจ้าหน้าที่แล้วยังมีนักจิตวิทยานะคะ ที่จะช่วยเราในการสื่อสารกับเด็กหนูจะขอแทนตรงนี้เป็นพี่ไนท์เนาะพี่ไนท์จะเข้ามาดูแล ถ้าเด็กคนไหนที่มีปัญหาในเรื่องแบบนี้เยอะค่ะ เราก็ต้องเชิญพี่ไนท์นะมาช่วยในการดูแลนะคะ เป็นอีกหนึ่งขั้นตอนแล้วก็เป็นอีกหนึ่งบุคคลที่มีส่วนร่วมค่ะอ๋อขยับ <laughs> ไม่เป็นไรเนาะก็คล้ายๆเขาแล้วค่ะ <laughs> คล้ายๆที่ผ่านมานะคะ ประเมินโครงการนั่นคือ ระบบโครงการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนนะคะนำมาจับกับ CPS Model หลังจากนั้นเราก็ประเมินบริบทออกมา และนำไปหาแนวทางกับผู้ทรงคุณวุฒิว่าทำอย่างไรเราถึงจะได้แนวทางออกมาในการพัฒนาให้มันดีขึ้น ซึ่งผู้ทรงคุณวุฒิตรงนี้เป็นบุคคลในพื้นที่ หรือเป็นผอ.ที่เคยอยู่ที่นี่ ดังนั้นเขาจะรู้บริบทของที่นี่ดีอยู่แล้วว่า เด็กผู้ปกครอง คุณครูหรือสถานที่นะคะ เป็นแบบไหนอาคารสถานที่ต่างๆนะคะ เขาก็จะสามารถให้แนวทางหรือให้ความคิดเกี่ยวกับการพัฒนาเรื่องนี้ไปได้ค่ะนะคะ ขั้นตอนก็คืออันดับแรกก็คือศึกษาระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนก่อนเลยนะคะ อันต่อมาก็คือศึกษาระบบของ CPS Model ว่า CPS Model เนี่ยใช้อะไรบ้างนะคะ ด้านใดบ้างในการประเมินโครงการนะคะ หลังจากศึกษาโครงการเรียบร้อยและศึกษารูปแบบการประเมิน CPS Model เรียบร้อยแล้ว ก็ทำการสร้างเครื่องมือค่ะ สร้างเครื่องมือก็จะสร้าง2แบบก็คือแบบประเมินความคิดเห็นนะคะ แล้วก็แบบสอบถาม ซึ่งแบบประเมินความคิดเห็นเนี่ยจะมีทั้งหมด4ฉบับ ก็คือด้านบริบท ด้านปัจจัยนำเข้า ด้านกระบวนการ แล้วก็ด้านผลผลิต ซึ่งด้านบริบท ขอโทษค่ะ บริบท ก็จะให้คณะกรรมการ แล้วก็ผู้ปกครองเนี่ยเป็นผู้ตอบแบบประเมินครั้งนี้นะคะ ต่อมาด้านปัจจัยนำเข้านะคะ แล้วก็ด้านกระบวนการก็จะเป็นกรรมการที่เป็นผู้ตอบแบบสอบถามเรื่องนี้นะคะ และฉบับที่4ผลผลิต คนที่ตอบแบบสอบถามก็จะมีคณะกรรมการเครือข่ายผู้ปกครอง แล้วก็ตัวนักเรียนเองที่เป็นตัวตอบแบบประเมินอันนี้ค่ะ แบบสัมภาษณ์นะคะ ก็จะสัมภาษณ์2คนที่กล่าวไปคือผอ.นะคะที่มีเบสเรื่องนี้2คน แล้วก็เจ้าหน้าที่ในเขตนะคะ ที่ดูแลเรื่องนี้โดยเฉพาะ1ท่านนะคะการเก็บรวบรวมข้อมูลนะคะ อันนี้หนูแบ่งเป็นอันแรกคือการเก็บรวบรวมข้อมูลในการแบบประเมินความคิดเห็นนะคะ ก็จะแบ่งเป็น3ระยะก็คือระยะที่1อะค่ะ เป็นแบบฉบับที่1ก็คือแบบด้านบริบทแล้วก็ด้านปัจจัยนำเข้านะคะ ระยะที่ 2 ก็คือด้านกระบวนการอันนี้เก็บระหว่างดำเนินการนะคะแล้วก็ระยะที่ 3 ก็คือหลังดำเนินการนะคะเป็นด้านผลผลิตหลังจากนั้นนะคะหลังจากเก็บรวบรวมเสร็จแล้วเราก็จะเอาข้อมูลเหล่านี้ไปสอบถามหรือว่าไปสัมภาษณ์ ท่านผอ.ที่ รู้บริบทนะคะเรื่องนี้แล้วก็เป็นเบสของเรื่อง โครงการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนนะคะเพื่อหาแนวทางในการพัฒนาโครงการที่มีอยู่ให้ดียิ่งกว่าเดิมค่ะ ขอเรียนเชิญท่านกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิให้คำชี้แนะค่ะ